ประกันรถมอเตอร์ไซค์ป2บวกคุ้มครองหยังแน่ คลิปนี้ติ๊กจะมาเว้ามาแชร์ให้ฟังค่ะ ติ๊กมิตรแท้พารวย 0851572279 สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องติ๊กมิตรแท้พารวยค่ะ ทุกคนขาเฮาอาจจะเคยได้ยินประกันรถยนต์ป.1 ป2บวกป3บวกแล้วก็ป3แต่ทุกคนหูบอกค่ะว่ารถมอเตอร์ไซค์เฮาเองเนี่ยก็มีประกันรถคือกันนะคะ ประกันรถมอเตอร์ไซค์คุ้มครองให้คือกัน เพราะว่าปัจจุบันนี้บริษัทมิตรแท้เพิ่นเล็งเห็นความสำคัญเนื่องจากว่าบ่ว่าจะเป็นข่าวทางโทรทัศน์นะคะ หรือว่าข่าวตามสื่อต่างๆบ่ว่าจะเป็น Facebook เนาะที่เราเคยเห็นกันนะคะ TikTok ก็ยังมีเลยค่ะ เอาข่าวที่รถชนรถ รถมอไซค์ชนกับมอไซค์หรือว่าโดนรถใหญ่ชนท้ายหรือว่ารถมอไซค์ไปชนท้ายรถ10ล้อแบบเนี้ยเยอะแยะมากมายนะคะ ที่เกิดขึ้นในประเทศไทย แล้วก็แต่ละครั้งอุบัติเหตุมันเกิดความสูญเสียเกิดขึ้นมานะคะบ่ว่าจะเป็นมีการสูญเสียชีวิตเกิดขึ้น สูญเสียทรัพย์สิน ทรัพย์สินเสียหายเกิดขึ้น เพราะฉะนั้นบริษัทมิตรแท้เพิ่นถึงเล็งเห็นความสำคัญของประกันรถมอเตอร์ไซค์จึงได้จัดประกันรถมอเตอร์ไซค์ขึ้นมา แล้วมื้อนี้ติ๊กจะนำความคุ้มครองของประกันรถมอเตอร์ไซค์ประเภท2บวกมาให้ฟัง ก่อนอื่นเราต้องมาหูจักก่อนค่ะว่าประเภท2บวกเพิ่นให้ความคุ้มครองหยังแน่ คุ้มครองเลย1ชีวิตร่างกายบุคคลภายนอกหรือว่าคู่กรณีเฮานั่นเองนะคะ2คุ้มครองในส่วนของ ทรัพย์สินของคู่กรณีนะคะ3จะคุ้มครองในส่วนของรถคันเอาประกัน นะคะ รถคันที่ซื้อประกันหรือว่ารถเฮานั่นเอง 4รวมไปถึงคุ้มครองในส่วนของรถหายไฟไหม้นำเนี่ยค่ะ ความคุ้มครองของประกันรถมอเตอร์ไซค์ป2บวก แล้วมาเบิ่งค่ะว่า ประกันรถมอเตอร์ไซค์ป2บวกมิตรแท้เพิ่นให้ความคุ้มครองหยังแน่ หนึ่งเลย คุ้มครองในส่วนของชีวิตร่างกายบุคคลภายนอก ให้สูงสุดถึงรายละ 500,000 บาทนะคะ รายละ 500,000 บาท แต่ละเหตุการณ์เพิ่นให้ความคุ้มครองสูงสุดถึง 10 ล้านบาทต่อครั้ง นะคะ แล้วก็มาเบิ่งในส่วนของความคุ้มครองของทรัพย์สินของคู่กรณีของเฮานะคะ เพิ่นจะซ่อมรถให้คู่กรณี สูงสุดถึง 600,000 บาทต่อครั้ง นะคะ แล้วก็ ให้ความคุ้มครองในส่วนของรถสูญหายไฟไหม้นะคะ รถคันที่ซื้อประกัน รถสูญหายไฟไหม้ ถ้าเป็นรถอายุ1ถึง3 ปี เพิ่นจะให้ความคุ้มครองสูงสุดตามทุนประกันบ่เกิน 10,000 บาท แล้วก็ถ้ารถ4ถึง5 ปีให้ความคุ้มครองสูงสุดถึง 5,000 บาทนะคะ รวมไปถึงกรณีซ่อมรถให้รถคันเอาประกัน หรือว่ารถเฮาเอง หรือว่ารถคันที่ซื้อประกันนะคะซ่อมรถคันนี้นะคะ อยู่ในวงเงินสูงสุดถึง 10,000 บาทต่อครั้ง แล้วก็ถ้าสมมุติว่าเฮาซื้อแผนที่มีค่ารักษาพยาบาลนะคะแผนที่มีค่ารักษาพยาบาล เพิ่นก็จะจ่ายค่ารักษาพยาบาลให้สำหรับคนที่อยู่ในรถคันที่ซื้อประกันให้2ที่นั่งทั้งคนขับและคนซ้อนให้สูงสุดถึงรายละ 50,000 บาท ความคุ้มครองนี้นอกเหนือจากพรบเพิ่นจ่ายก่อนหรือว่าทำงานก่อนนะคะถ้าบ่พอกับสามารถมาเบิกใน ตามตารางกรมธรรม์ประกันรถมอเตอร์ไซค์นั่นเองนะคะ แต่ถ้าเกิดมีการสูญเสียชีวิตหรือว่าทุพพลภาพเกิดขึ้น เพิ่นก็จะให้ความคุ้มครองรายละ 50,000 บาท สูงสุด 2 ที่นั่งคือกัน ที่สำคัญไปกว่านั้นนะคะ เพิ่นยังมี เงินนะคะ เงินประกันตัวผู้ขับขี่ เงินประกันตัวผู้ขับขี่ให้อีกถึงครั้งละ 200,000 บาทเนี่ยค่ะ ความคุ้มครองที่เกิดขึ้นทั้งหมดเนี่ย บอกเลยว่าเบี้ยค่อนข้างที่จะถูก เพราะว่าแผนที่บ่มีค่ารักษาพยาบาลนะคะ อยู่ที่ 2,390 บาท ถ้าแผนที่มีค่ารักษาพยาบาลที่ติ๊กบอกให้ฟังว่ามีค่ารักษาพยาบาลรายละ 50,000 บาทนะคะ เบี้ยก็จะอยู่แค่ ปีละ 2,650 บาท เบี้ยค่อนข้างที่จะถูกเมื่อเทียบกับความคุ้มครองที่ได้ไป นี่คือความใจดีของบริษัทมิตรแท้ประกันภัย เพิ่นนะคะนำแผนความคุ้มครองมาส่งต่อให้สำหรับคนที่ใส่รถมอเตอร์ไซค์ด้วยความห่วงใยนะคะ เพราะว่าอุบัติเหตุเกิดขึ้นเยอะแยะมากมายเลย เพราะฉะนั้นเพิ่นก็เลยมาส่งต่อความคุ้มครองดีๆให้กับประชาชนคนไทยนะคะ หากไผนะคะอยากจะสอบถามรายละเอียดของนะคะ ประกันประเภท2บวกกะ add ไลน์เข้ามาที่ร้านของติ๊กได้ค่ะที่เบอร์ 0851572279 นะคะ ยินดีให้ คำปรึกษายินดีให้บริการนะคะ หรือหากจะสนใจซื้อประกันนะคะก็ซื้อกับตัวแทนโดยตรงได้ทั่วประเทศ หรือสะดวกจะซื้อกับติ๊กเองก็ทักมาได้นะคะ ที่ไลน์ของร้านเบอร์ 0851572279 ตอนนี้มิตรแท้เฮ็ดงานออนไลน์ค่ะ ซื้อได้ทั่วประเทศไทย และที่สำคัญไปกว่านั้นเรามีพนักงานเข้มนะคะ ดูแลลูกค้าทั่วประเทศไทยเช่นกันค่ะ หรือว่าจะเป็นอู่หรือว่าศูนย์บริการต่างๆเราก็มีไว้ดูแลลูกค้าของเราทั่วประเทศไทยกันค่ะ เพราะฉะนั้นสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามาแวะชม แวะให้กำลังใจแล้วก็แวะติดตามกันนะคะ ไว้คลิปหน้าติ๊กจะนำเรื่องราวดีๆจากมิตรแท้มาส่งต่อให้ทุกคนฟังค่ะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนจ้า สวัสดีค่ะ